คำกล่าวที่ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ดูจะตรงกับแนวคิดของอาจารย์คงศักดิ์ยุกตะเสวี มัณฑนากรที่มีผลงานในระดับ world class หนึ่งเดียวของไทย ท่านก็เริ่มฝึกใช้ความคิดให้มีจินตนาการมาตั้งแต่เด็ก ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ห่อหุ้มอยู่รอบๆตัวของท่าน
คนที่จะมาเรียนอาชีพนี้เนี่ยจินตนาการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับในวัยเด็กผมนั่งเรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียนมองไปก็เห็นภูเขาตะนาวศรีผมก็จินตนาการธรรมชาติของป่าหรือว่าไปนอนอยู่ที่ชายหาดแล้วก็มองดูก้อนเมฆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเราก็จินตนาการเป็นรูปลักษณ์ต่างๆขึ้นมาเองนะครับรู้สึกว่าเราชอบมีจินตนาการตั้งแต่ยังเด็กนะครับ ผมเลยคิดว่ารากฐานของอาชีพนี้จะต้องมีความคิดมีความเข้าใจหรือว่าความรักในด้านศิลปะมาเป็น background เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพได้นะครับ
ความชัดเจนในการกำหนดอนาคตให้กับตัวเองของอาจารย์คงศักดิ์ดูจะแน่วแน่และชัดเจนมาตั้งแต่ก่อนเข้ากรุงเทพ เพราะท่านเชื่อว่าชะตาชีวิตได้กำหนดเอาไว้แล้วให้ท่านต้องเดินมาสู่การเป็นสถาปนิก
มันเรื่องแปลกมากเลยอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมก็อยู่ที่ริมทะเลนี่ครับแล้วมันก็มีกระดาษลอยน้ำมาแผ่นหนึ่งเป็นกระดาษเขียนแบบสถาปัตยกรรมบ้านเป็นอาคารผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยโตขึ้นเนี่ยเราต้องไปเรียนอาชีพนี้แหละ ตอนที่มากรุงเทพเนี่ยก็มีความคิดไปสอบคณะสถาปัตยกรรมของจุฬาเนี่ยเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยจะไปทำอะไรมีอาชีพอะไรมีอนาคตอะไรก็บังเอิญว่าไปสอบติดที่ศิลปากรนะครับ
แม้เป้าหมายในการเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพของอาจารย์คงศักดิ์จะแปรเปลี่ยนไป ซึ่งไม่ใช่การเรียนทางด้านสถาปัตยกรรมอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก แต่การเปลี่ยนเข็มจากสถาปนิกมาเป็นมัณฑนากรของท่านนั้น กลับกลายเป็นสิ่งที่นำพาชีวิตท่านให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา
ตอนที่ผมเข้าที่ศิลปากรเนี่ยยังเป็นคณะสถาปัตยกรรมไทยอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มีคอร์สที่สอนออกแบบตกแต่งภายในนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกอาชีพออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันมีความเป็นอิสระที่สามารถจะทำงานด้วยตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ
ในช่วงที่อาจารย์คงศักดิ์เรียนจบออกมาจากรั้วมหาวิทยาลัยนั้น ความต้องการนักออกแบบตกแต่งภายในสำหรับเมืองไทยยังมีไม่มากเหมือนอย่างทุกวันนี้ และยิ่งถ้าเป็นประเภทอาคารขนาดใหญ่หรือโรงแรมที่ทันสมัยด้วยแล้ว งานประเภทนี้ก็จะตกไปอยู่ในมือของมัณฑนากรชาวต่างชาติเกือบทั้งหมด
สมัย 50-60 ปีมาแล้ว อาชีพออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยมันไม่มีความต้องการเลย คนที่ทำอาชีพเนี่ยไม่กี่คนเองนะครับ การก่อสร้างส่วนใหญ่มันจะเป็นบ้านนะครับ อาคารสูงหรือว่าโรงแรมมันแทบจะไม่มี ถ้ามีก็ต้องมีฝรั่งมาออกแบบ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำไมผมถึงได้ไปต่างประเทศนะครับ
การไปเริ่มต้นชีวิตมัณฑนากรในต่างประเทศ นับเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้วิธีคิดและกระบวนการทำงานของอาจารย์คงศักดิ์ได้เข้าสู่ระบบของความเป็นสากล ซึ่งเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก นี่จึงถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกสำหรับคนไทยที่จะโกอินเตอร์
การไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมี background ทางด้านภาษานะครับ เป็นเรื่องโชคดีที่ผมสามารถที่จะสื่อสารได้นะครับ การที่ไปสิงคโปร์เนี่ยเท่ากับเราไปเรียนรู้ใหม่เลยสิ่งที่เราทำมามันคนละเรื่องคนละแบบอย่างกันเลยนะครับ เนื่องจากอาชีพเราเขานับถือว่าเป็น professional practice นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีกฎมีระเบียบมีขั้นตอนการทำงาน มีวิธีการทำงานที่มีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปอยู่ในระบบของอาชีพเนี่ยครับ ก็ทำให้เราสามารถรับงานในระดับอินเตอร์ได้นะครับ
ถึงแม้ว่าอาจารย์คงศักดิ์จะก้าวไปสู่ระบบการทำงานที่มีความเป็นสากลได้แล้ว แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถสร้างความเชื่อมั่น หรือเริ่มลงมือทำงานได้ในทันที เพราะยังมีอุปสรรคใหญ่ในเรื่องของความเป็นคนไทยบางอย่าง ที่เข้ามาลดทอนความเชื่อมั่นว่าเรื่องลักษณะนี้คนไทยเราไม่สามารถทำได้
เครดิตของไทยดีไซเนอร์ที่จะทำงานบางประเภทเช่นราชวัง เพราะด้วยประวัติศาสตร์ด้วยวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอิตาลีกับฝรั่งเศสเนี่ยความจริงเราไม่มีที่ยืนหรอกครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งสำหรับคนไทยนะครับ คำว่า Palace Design เนี่ยคนที่ออกแบบได้เนี่ยมันมีอังกฤษฝรั่งเศส หรือว่าอิตาลีเท่านั้นนะครับแม้แต่นักออกแบบอเมริกันยังไม่มีอยู่ใน list เลยนะครับ
ด้วยอุปสรรคทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันระหว่างตะวันออกกับตะวันตกนี้เอง ที่ทำให้อาจารย์คงศักดิ์คิดที่จะสร้างอัตลักษณ์เฉพาะขึ้นมา โดยหล่อหลอมขึ้นจากองค์ความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ที่มีมาทั้งชีวิต
งานที่ผมมีชื่อเสียงก็ด้านคลาสสิกใช่ไหมครับ ผมก็จะทำงานดีไซน์ที่มันเป็น royalty to the design of origin คือสไตล์ของเราที่เป็นความคิดเราจริงๆนะครับ